สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
วันนี้วันที่20 หา26
วันนี้26 26
26บนมือเลยเนาะ วันที่26กันยายน2566มื้อนี้สเตก็ได้มาหาเห็ดอยู่ที่เขาอังคารนี่ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ ฝนลิ่นๆแน่เนาะ
ฝนลินหมอกหลาย
หมอกก็หลายฝนก็ลิ่นเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งกันบรรยากาศรถข้างๆก่อนค่ะพี่น้องมองหาเห็ด คนหลายคักรถก็หลายพี่น้อง อันนี้คือฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งก็มีเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเราไปลุ้นไปชมกันพี่น้อง
ผู้ใดมาพ้อก็ทักได้เด้อพี่น้องเอ้ย
เฮาไปลุ้นไปชมกันพี่น้องว่าเฮาสิได้เห็ดกันบ่เนาะจ้ะ
ฝากทีมงานเตาปลาเนี่ยครับ
นี่ทีมงานเตาปลาด้วยจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ให้ ทีมงานเตาปลาด้วยจ้าเป็นเพจของบ่าวต้นด้วยจ้า จ้าไปลุ้นกันจ้าพี่น้อง กินน้ำปลาดุกพี่น้อง
ไตไก่
น้ำปลาดุกน้ำปลาดุก
ภาษาไทยเอิ้นไตไก่ตับไก่
เออ
นี่พี่น้อง นี่บ่าวต้นก็บ่ได้เอามีดฮอนมีดมา
เอานี่มีเข้าไปวะ
เอาเล็บยิกเอาเลย
เปิดยัง
ยัง
บ่วิดอื่นหมู่กันไปเอาเลยไปเห็นเขายังมาข้างหลัง
เก็บเลย
ข้างหลังไงบ่
เอาที่หลัง
เอาบ่ได้เนียนเบิ่งเนาะ นี่พี่น้อง หมูใหญ่อยู่นี่
มีแต่เม็ดนี่
นางปลาดุกนางกินได้น้อยนึง
ดอกน้อยๆกำลังขึ้นมีแต่บ่ได้เอาได้พี่น้องนี่ดอกน้อยๆ กำลังขึ้นใหม่ก็มี
เบิดยังเอามือยาวมือเศร้าอ่ะ
แต่สิ มัน เอามีดเอา
เบิ่งเห็นน้ำมอมพี่น้อง น้ำมอมหลังเหล่ ดูนะอยู่ในกันเบิดเลย เห็ดออกหลายอยู่เด้นี่พี่น้องเอ้ย น้ำมอมเด้อนี่นี่ มึงไหลลงมากำลังเกิดเพียบเลยพี่ นี่พี่น้องมึง สเต็กเก็บมาจากข้างทึ่งตั้งหลายตืบแล้ว พอเนี่ยเพ่งข้างล่างนี่ไหลมาข้างล่างพี่น้องนี่ ตัวบาน เบิดยางเหยียบพี่น้องเอ้ยเห็ด ไหลลงมาเพียบเลยพี่น้องคุณนะทั้งบ่ต้นก็เป็นรอยดอกเราเคี้ยอยู่คุณนะ นี่ เก็บก่อน มีปานมีตูม มึงพี่น้องเบิ่งนี่มันกำลังอัน ในดินนะกำลังเกิดนะ นี่ กำลังเกิด นี่ กำลังเกิดลงพี่น้องดอกน้อยๆนึง เอาทุ่มไว้เอาแต่ดอกใหญ่ๆไป นี่แม่พี่น้องอู้ยเป็นกอยเลยพี่แม่ พี่ออกเป็นกอๆเลยพี่ อีกดอกนึง นี่เป็นกอๆเลย คิดตรงนี้แล้วต้นหัวยุงเทิงหลายเลยนี่ นี่ เป็นกอเลยพี่น้อง พี่น้องมึงเห็ดเลยพี่น้อง เห็ดอันมึง เหม็นเบิดเลยนี่นี่นี่พี่น้องมึงนี่ เหม็นเบิดเลยนี่นี่สิเปิดให้เบิ่งแต่พี่เลยนี่ เนี่ย ขึ้นมาแต่พุ่นเลย นี่ นี่พี่น้องเห็นบ่พี่เนี่ย ย่าไปหมดพุ่นเลยค่ะ คักๆเลยบักหลายเลยพี่เนี่ย มันบังเนาะนี่ถ่ายบ่ได้นี่ เก็บเอาเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งเด้อนี่ เออเป็นปลาเลย คักๆนี่ๆพี่น้องเอ้ยคักๆนี่ๆ เห็ดพี่น้อง เห็ดโกเดเห็ดโก เห็ดหลังเห็ด เห็ดโกโอ้ยขี้ดินก็เต็มกระตาบัดนี้ นี่ กำลังออกตุ่มๆหน่อยๆก็มี มื้อนี้เห็ดเขาอังคารหลายพี่น้องเอ้ย งามคัก พี่น้องอยู่พี่ก็มีเทิงๆพี่ เรียงเลย แต่ก็เต็มตาแล้ว สิเต็มตาเลย <laughs> ได้ใบไม้เหียใส่เบิดเลย เกจ้า คุณน่ะ เห็ดพี่น้องเห็ดเห็ด ว่ามีอย่างนี่เห็ดนี่พุ่นข้างในก็มีพี่ พี่วืด ไปโกโก้เลยพี่น้องเอ้ย มาอยู่2 ชั่วโมงเลยพี่น้อง อันนี้ก็ได้กันทุกคนนะพี่น้องเนาะได้กันไปแล้วนี่นี่ไม่สี่คนก่อนเราอีก เพิ่นอีกสองคนมาท่านมา เบิ่งไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อของเพิ่นเด้อกระตายใหญ่ๆพี่น้อง นี่ พี่ คนมากับมา กระตายใหญ่ พี่ อันนี้กระตาบักใหญ่เบิ่งจ้ะ ตาบักใหญ่เพิ่นพุ่นน่ะยังสิ คือน่ะพุ่นน่ะ <laughs> คือเห็ดคือ
ข่อยมาน้ำเจ้าเด้นี่
เนี่ยตัวจริงเสียงจริง
ข่อยเป็นอันนี้ข่อยจำเสือได้นี่ก็ว่านี่ข่อยเจ้าหมนเก็บอันเฮ็ดเพิงคมอยู่หมู่บ้านนี่
แมนมาว่าเรามาพูดละหา
ไปบ่ได้ตูมเลยนะ
ไปแป๊บเดียว
เอาบ่ได้
ถ่ายเขาถือเห็ดลงมา เขาถือเห็ดคนละกะตากะตาลงมาเบิดสุผู้สุคน
บ่ได้หาไปลวกของผม ตู้บ่มีหม่องเก็บแล้ว
เต็มสุคน
เก็บเห็ดตีนก็บ่ตัด เมื่อก่อนตีนก็บ่ตัด จับดอกไหนก็ตัด
ซื้อก็ซื้อ ขายก็ขาย ได้หลายโพด ผลงานมื้อนี้พี่น้อง
จอดตกตรงไปพอดีเลย ส้น
ใส่บักเตยอ่ะ ใช่
โอ้ย พี่น้อง <coughs> เมื่อนี้มันเปื่อยเหมือนบ่มีคนมาพ้อเนาะ หน้ามอมครับพี่น้อง เป็นกอเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย อื้อหือ มันเฒ่าพี่น้องเอ้ย อันนี้เห็ดไตไก่นะครับพี่น้อง อันนี้เห็ดตีนต่ำ เห็ดตีนไตไก่นะพี่น้อง ถึงกับนี่ครับ อันนี้ก็ไตไก่ อันไหนจะเดือนครับพี่น้อง ไปเก็บกันครับพี่น้อง พี่น้อง กอแดงครับพี่น้อง กอแดงงามๆ พี่น้องเอ้ย นี่ พี่น้อง แดงครับ นี่ ข้างล่างครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง กอแดงงามๆ ถืกฝนเมื่อคืนนี่ครับ กีบมันเริ่มแตกครับ นี่ ครับพี่น้อง เห็ดหน้ามอมไม้บานเปื่อยหมดพี่น้อง กอมันสั่นสั่นอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ย คนมาพ้อเบิ่งดิ นี่ว่าต้นเดียวได้บ่บานนี่ โอ้ยเนาะพี่น้อง คักอีหลีว่ะ ตรงนี้พุ่น เดียวได้บ่ล่ะ ไป เดี๋ยวไปหาเลือกเอาหมู่อื่นดีกว่าพี่น้อง อันนี้ก็เพื่อคนบ่ได้เห็นเขามาพ้อเขาสิได้เก็บเนาะ พี่น้อง เห็ดหาด เปื่อยหมด เห็ดหาดพี่น้องเอ้ย มาพ้อ เปื่อยหมด โอ้ย ใต้ใบไม้พี่น้องเอ้ย ขึ้นเทิงก็มี ไล่ขึ้นไป ไล่ขึ้นไปพี่น้อง ป๊าด หลายครับพี่น้องเอ้ย เป็นกอ เป็นกอ เป็นจุ่ม เป็นจุ่มพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ นี่พี่น้อง เอานี่บ่าวต้นอยู่มาเก็บแล้วครับพี่น้อง หลายแฮงเห็ดหาดพี่น้อง ป๊าด ไล่ขึ้นไปเทิงพู้นพี่น้อง ไล่ขึ้นไปพู้น ไล่ขึ้นไปพู้นพี่น้อง หลายคัก หลายแฮงพี่น้อง ไปเดี๋ยวบ่าวต้นหาเห็ดอย่างอื่นก่อน ว่าอันเห็ดอันนี้บ่าวต้นบ่เอาพี่น้อง ป๊าด แม่นเบิดเลยพี่น้อง ใต้ใบไม้ เดี๋ยวขอมาเลือกเอาเด้อพี่น้องเอ้ย